ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่โลกแห่งเวทมนต์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำว่าเราควรที่ต้องหาจอมเวทหรืออัศวินเวทมนต์คนไหนดีใน 5 อันดับตัวละครจากตู้ตัวละครต่างๆ ที่เราควรมีก่อนเริ่มต้นเกมไปได้ง่าย ก่อนนะตอนนี้นะครับทางเกม Black Clover M Rise of the Wizard King เขาเปิดให้บริการในประเทศไทยแล้วณตอนนี้ทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งเกม Black Clover M Rise of the Wizard King เขาจะเป็นเกมมือถือแนว RPG Turn-based จากมังงะสุดฮิตที่จะพาเราเข้าสู่โลกแห่งเวทมนต์สุดแฟนตาซีพร้อมพบกับเหล่าอัศวินเวทมนต์และจอมเวทที่เราชื่นชอบ อีกทั้งฉากการต่อสู้เนี่ยจะสุดแสนตะการตา พวกเราเหล่าผู้เล่นก็จะได้พบประสบการณ์สุดแสนพิเศษที่จะมีเพียงเฉพาะในเกม Black Clover M Rise of the Wizard King ที่เซิร์ฟเวอร์ไทยเท่านั้นนะครับ ซึ่งภายในเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบเกมที่รองรับภาษาไทย เนื้อเรื่องพร้อมคำแปลภาษาไทย ที่จะทำให้เราเข้าใจเกมได้อย่างง่ายดายและเพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องที่ถอดแบบมาจากต้นฉบับ นอกจากนั้นยังมี community สำหรับคนไทยให้ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับเกมกันด้วยนะครับ รับรองว่าจะคุ้มค่ากับการรอคอยของทุกคนแน่นอน ซึ่งตอนนี้ทางเกม Black Clover M ได้ยอดลงทะเบียนล่วงหน้ามากกว่า 5 ล้านคนทั่วโลกแล้ว เราจะสามารถรับของลงทะเบียนล่วงหน้า ได้มากมายไม่ว่าจะเป็นตั๋วเปิดสุ่มตัวละครระดับ SR อย่างมิโมซาและ costume ของมิโมซายังมีเครื่องแบบคาเฟ่พร้อมของรางวัลอื่นๆ แต่สำคัญก็จะอยู่ที่ตั๋วเนี่ยแหละที่ผมจะมาแนะนำนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆไปดาวน์โหลดเกม เพื่อเป็นหนึ่งในอัศวินเวทมนต์ได้เลยนะครับทั้ง App Store และ Google Play พร้อมรับของรางวัลปลดล็อกขั้นได้ทั้งหมดยกเซิร์ฟเมื่อเราเข้าเกม ซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่ไว้ที่ใต้ล่าง description นะครับ อีกทั้งเนี่ยก็ยังปักหมุดคอมเมนต์ไว้ให้อีกด้วยนะ ฉะนั้นเราก็มาแนะนำกันเลยดีกว่านะครับ ด้วยความที่ว่าเกม Black Clover M เขามีหลากหลายตู้ และเป็นตู้แบบการันตี ตู้แบบเลือกได้ จะทำให้เราเนี่ยมีตัวละครระดับ SR ค่อนข้างเยอะในช่วงแรก และยิ่งช่วงแรกนะครับเขาแจกตั๋วลงทะเบียนล่วงหน้าให้เรามาเปิดสุ่มด้วย เราก็จะสามารถเลือกคัดสรรหรือจะเลือกเล่น ID ที่เราต้องการได้ง่าย ๆ เลย ซึ่งการอัญเชิญแบบเลือกเราจะสามารถสุ่มได้ 20 ครั้ง ก็ขึ้นอยู่กับว่าในการอัญเชิญครั้งนั้น เราต้องการจอมเวทคนไหน ถ้าเอาแบบดวงดี แนะนำนะครับในตู้อัญเชิญ 20 ครั้ง ให้หา roll ที่ SSR ถึง 2 ตัว แล้วเป็นตัวละครที่เราต้องการก็จะดีมากนะครับ เพราะว่าบางทีมีโอกาสที่เราจะได้รับถึง 2 ตัว อาจจะได้ตัวหนึ่งหรือการ์ดใบหนึ่งก็ได้ แต่เน้นให้อิง 2 ตัวเข้าไว้ หรือ 1 ตัว 1 การ์ดถ้าเป็นตู้อัญเชิญแบบเลือกเขาจะมีจอมเวทให้เราสุ่มเนี่ยถึง 11 คน และตู้ทั่วไปก็จะมีจอมเวท 11 คนด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเป็นตู้การันตี SSR ครั้งแรกจะมีจอมเวทแค่ 10 คนเท่านั้น เห็นไหมครับว่าจะมีจอมเวทเนี่ยไม่เท่ากันในแต่ละตู้ ถึงแม้จะมีหลายตู้ และก็จอมเวทหลายคนให้เราเปิดหา แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป ผมก็จะแนะนำตัวละครที่ดีที่สุดในช่วงเริ่มต้นให้เพื่อนๆได้เปิดหากันนะครับ ถ้าเรามีก่อนเราก็จะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นสำหรับตู้อัญเชิญแบบเลือกจะมีอยู่ 5 ตัวละครนะครับที่แนะนำให้เปิดหา ตัวละครแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้โลตัสอาณาจักรไดมอนด์เขาจะเป็นจอมเวทประเภทเทคนิคสาย debuffer skill หลักๆก็จะเน้นไปทาง debuff skill ที่ 1 เมื่อเขาโจมตีเนี่ยก็จะมีโอกาสถึง 50% ที่จะให้ผล debuff ลดความคล่องตัว การลดความคล่องตัว เขาจะลดตามจำนวนที่กำหนด ส่วน skill ที่2นะครับเขาจะมี debuff เป็นพวกเพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกต์ลดการต้านทานความเสียหาย ซึ่งจะให้ผลแก่ศัตรูเนี่ย2 turn ด้วยกัน ส่วน skill ที่ 3 จะทำให้ศัตรูเพิ่มความเสียหายที่ได้รับ มีล้าง debuff ลดความเร็วของศัตรูได้ ยิ่งเมื่อเราทำการเสริมแกร่ง 2 จะได้ skill ติดตัวโอกาส 25% ที่จะให้ผล debuff ลดพลังโจมตีทั้งหมดลงนะครับ 10%เป็นหนึ่งตัวละคร debuff ที่เล่นได้ยาวๆมากๆ ยัน patch ณปัจจุบันของเซิร์ฟเวอร์นอก แต่ในช่วงแรกของเซิร์ฟ global บอกเลยว่าเขามีบทบาทที่สุด เพราะจะช่วยทำให้เราเนี่ยผ่านด่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หรือจะเอาไป PVP กับคนอื่นๆ ก็ได้เช่นกัน นี่ก็จะเป็น skill ของเขานะครับ ส่วน skill ที่ 2 ระเบิดควัน ท่าทาง skill บึ้ม นี่ลดความต้านทานของศัตรูและ skill ที่ 3 นรกควันราชาโฉด เพื่อ เปิดสมุดออกมา โคตรเท่ <laughs> บอกเลยนะครับ นี่ตัวละคร debuff จริงปะนี่ skill เท่จัด พร้อมกับสถานะที่ศัตรูจะได้รับ เยอะแยะมากมาย ถ้ามีหน้า skill ของเขาด้วยก็จะดีมากเลยนะครับในการเปิดได้ในกรณีที่มาคู่กันนะแต่ในเรื่องหน้า skill ผมยังไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะจะแนะนำตัวละครที่ควรอัญเชิญเปิดหาก่อน ตัวที่1เนี่ยจะเป็นโลตัสนะครับอันดับแรกเลย ตัวถัดมาตัวที่2นะครับก็จะแนะนำเป็นมาร์คนักรบเวทมนต์ผู้แข็งแกร่งที่สุดสร้างขึ้นจากด้านมืดของอาณาจักรไดมอนด์มาร์คเขาก็จะเป็นประเภทเทคนิคสาย defender หรือก็คือสายแทงนั่นเอง skill แรกเนี่ยเขาก็จะทำการยุยุเป้าหมาย skill ที่ 2 ก็จะสามารถ stun ศัตรูได้ และยังลดพลังป้องกันของศัตรูได้อีกด้วย ส่วน skill ที่3นะครับก็จะมีลดความเสียหายที่ได้รับ และเพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกต์ยิ่งถ้าเราเอาไปเข้าคู่กับโลตัสก็จะได้รับการโจมตีผสาน ผลของผสานก็จะมี stun และถ้าสังกัดจะลดพลังโจมตีของศัตรูและยั่วยุศัตรูยิ่งแค่เราอัพขั้นตัวละครถึง LR skill ติดตัวของเขาเนี่ยจะให้ผลทนทานต่อ debuff แก่พันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลา1 turn เมื่อเริ่มการต่อสู้ ตัวนี้สามารถเอาไปผ่านด่านก็ดี PVP ก็ได้ เป็นสายแท้ง1ตัวที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับในช่วงต้นๆเกม อีกทั้งเนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้ยาวๆด้วยเช่นกันนะครับแต่ตัวละครก็จะเปลี่ยนไปตาม meta ต่างๆอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าตัวละครนั้นตู้ไหนมาช่วงไหน ส่วนในเรื่อง skill ของเขาเนี่ยเท่ไม่แพ้กันนะครับนี่จะเป็น skill ที่3ใส่ชุดผนึกแล้วก็ฟาดดาบเข้าไป บึ้ม เบอร์วังอลังการมาก <laughs> โคตรเท่เสริมกำลังด้วย ถัดมาตัวละครที่ 3 นะครับ ก็จะแนะนำเป็นตัวละครนี้ลาเดส เนตรมารแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืน จอมเวทผู้ใช้เวทมนต์ศพที่มีพลังเวทมหาศาล ถึงจะเป็นแท้งเหมือนกับมาร์คแต่ skill ต่างๆเนี่ยก็ไม่ใกล้เคียงกันสักเท่าไหร่ เพราะตัวนี้ในการโจมตีปกติของเขาก็จะสร้างพิษได้ ยิ่ง skill ที่2นะครับเขาก็จะเพิ่มพลังป้องกันถึง 40%ส่วน skill ที่ 3 เนี่ยเขาสามารถสร้าง barrier ได้ เพิ่มความอดทนมากขึ้น ปิดกั้นสถานะผิดปกติ เรียกได้ว่าครอบคลุมของสายแท้งเลยก็ว่าได้ ส่วนถ้าถามยุยุมีไหมยุยุมีเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นการโจมตีประสาน ซึ่งจะมีโอกาสอยู่ที่ 60%ถ้าจะเล่นลาเดสก็เหมาะกับการที่เราเล่นเป็นสายความไว เพราะ skill ติดตัวของเขาเนี่ยจะบวกความไว 7 อีกอย่างเลยก็คือลาเดสเขาจะชนะเทคนิคจะชนะพวกสีฟ้าลองดูนะครับ skill ที่ 1 นี่เลยครับ skill ที่ 2 กดป้ายนะครับโจมตีได้เป็นแบบหมู่นะ แล้วก็เสริมป้องกันให้กับตนเอง ส่วน skill ที่ 3 จะเป็นการเปิด buff นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้สร้างความเสียหาย แต่อัญเชิญภูตผีออกมา แล้วก็ buff โล่ barrier นี่เลยฝั่งตรงข้ามก็ต้องตีโล่ barrier ให้แตกก่อนก่อนที่จะเข้ามาถึงเลือด ส่วนตัวละครถัดมา ตัวละครที่ 4 ชาลอตหัวหน้าหน่วยอัศวินกุหลาบป่าน้ำเงิน ห้ามขยับอีกก้าวเลยนะ ไม่ว่าใครก็ตาม ห้ามแตะต้องฉันเด็ดขาด ชาลอตก็จะเป็นประเภทพลัง สาย debuffer skill ที่เขามีเนี่ย skill แรกก็จะเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ ส่วน skill ที่2นะครับก็จะลดพลังป้องกันของศัตรูลงและทำการตีตา เป็นสถานะพิเศษของเขา และ skill ที่ 3 จะลดพลังโจมตีของศัตรูลง ซึ่งลดได้เยอะมากๆ อีกทั้งยังมีเลือดไหลศัตรูจะได้รับความเสียหายเทียบเท่า 5% ของพลังชีวิตสูงสุดเมื่อเริ่ม turn stack ได้ 1 ชั้นด้วยกัน ตัวนี้ก็จะดีมากนะครับในการเล่นผ่านด่านในช่วงต้น ส่วน PVP จะดีในระดับหนึ่งเพราะมีอีกหลากหลายตัวที่ดีมากกว่า แต่เขาก็ดีมากกว่าหลายตัวนั้น งงไหมดีในดี ก็ในกรณีที่เทียบกับระดับ SSR ตัวอื่นนะครับ ตัวนี้ยังไงก็ควรที่ต้องเปิดหา ส่วนการโจมตีประสานของเขาจะเพิ่มความเสียหายที่ได้รับ 70%หมดสภาพเลเวล 5 เลยนะ และสังกัดเขาจะเพิ่มความเสียหายที่ทำได้นะครับ ยิ่งถ้าเราปลดล็อก skill ติดตัวเมื่ออัปเกรดตัวละครถึง LR ในกรณีที่ศัตรูมีตีตาอยู่ เขาจะให้ผล debuff ลดพลังป้องกัน 20%แก่ศัตรูดังกล่าวเป็นเวลา 2 turn ด้วยกัน และอีกหนึ่ง skill นะครับเขาก็จะเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 2.5%หากมีผลของตีตาอยู่อย่างน้อย 1 เป้าหมาย ด้วยความที่ว่าชาลอตเป็น power ใช่ไหมครับ เขาก็จะชนะทางสายเส้น พวกตัวละครสีเขียวก็เหมือนเอามาแก้ทางชนะทางกัน ตัวนี้ก็เลยจะผ่านด่านได้ค่อนข้างง่ายนะส่วน skill ที่ 2 จะเป็นแบบนี้นะครับปึ้มสร้างความเสียหายแบบหมู่ลดพลังป้องกัน และทำการตีตา ส่วนถ้าไม่ตายนะครับก็จะสร้างความเสียหายแบบหมู่ด้วยเช่นกัน เปิดดาบออกมาจากสมุดทริง หล่นไปซะบึ้ม ลดพลังโจมตีและเลือดไหล เมื่อ turn ผ่านไปเลือดของศัตรูก็จะถูกลดลง และหนึ่งตัวละครจอมเวทที่แนะนำนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลย วิลเลียม หัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทอง ที่ผู้คนมองว่าจะได้เป็นจักรพรรดิเวทมนต์คนต่อไป วิลเลียมเขาก็จะเป็นประเภทเทคนิคสาย supporter skill ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นสาย sup อย่าง skill แรกเปลี่ยนแปลง เมื่อศัตรูอยู่ในสถานะผิดปกตินี้จะไม่สามารถเล่นใน turn ได้ หากได้รับผลของหมดสภาพอยู่ skill ที่ 2 เขาจะทำการเพิ่มพลังโจมตีเลเวล 4 เลยนะ เพิ่มความเร็วเลเวล 4 เพิ่มความคล่องตัวตามจำนวนที่กำหนด ซึ่งถ้าเราอยากสร้างความเสียหายได้แรงมากขึ้น การเพิ่มพลังโจมตีแบบนี้โคตรแรงแรงมากๆ ความเร็วอีกก็จะได้เปรียบไปอีก ส่วน skill ที่ 3 เขาจะมีลดความเสียหายที่ได้รับเลเวล 3 นะครับ แล้วก็มีโต้กลับสร้างความเสียหาย ยิ่งการโจมตีแบบประสานเนี่ยจะทะลุป้องกันเลเวล 4 ก็คือสร้างความเสียหายโดยไม่สนใจพลังป้องกัน 40%ส่วนถ้าเป็น skill ติดตัว ยังมีให้ผล buff เสริมกำลังให้กับพันธมิตร และมีโอกาสที่จะให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัวเมื่อได้รับความเสียหายอีกด้วย ก็ถือได้ว่าวิลเลียมนะครับเป็นหนึ่งตัวละครสาย sup ถ้ามีเข้าคู่ทีมก็จะดีมาก ในการเล่นโหมด PVE ตะลุยเนื้อเรื่อง ตะลุยด่านอีเวนต์เพื่อใครอยากได้ damage แบบเวอร์เวอร์วังๆอลังการ ตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยครับ ดู skill ที่1นะครับก็จะเป็นการโจมตีแบบเป้าเดียว skill ที่2นะครับก็จะเป็นการเปิด buff ทริงนี่เพิ่มความเร็วเพิ่มพลังโจมตีนะครับและ skill ที่ 3ทำการโจมตีใส่ศัตรูไป ท่าไม้ตาย แล้วก็จู่โจมลงมา ลากยา แทงเข้าไปครับ โอ้โห โคตรอลังการได้โต้กลับแล้วก็เสริมกำลัง buff พร้อมตอบโต้ ฉะนั้นนี่จะเป็น 5 ตัวหลักๆนะครับที่แนะนำให้เปิดหาเลย อันดับ 1 โลตัส อันดับ2นะฮะถ้าต้องการสายแทงก็เป็นมาร์ค อันดับ3นะครับก็จะเป็นชาร์ลอตอันดับ4นะครับก็จะเป็นลาเดส อันดับ 5 สาย support นะครับวิลเลียม ถ้าได้เข้ามาคู่กับหนังสือ skill ในตู้การอัญเชิญแบบเลือกให้เอา roll นั้นไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าออกจอมเวท2คนในการอัญเชิญแบบนี้นะครับจะเป็นจอมเวทคนไหนก็ได้ก็เอามาใช้ก่อน แต่นี้น่าจะได้สมุดเวทหรือเปล่าชิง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 แต่นี้ไม่ได้ตัวละครตามที่เราต้องการ ถึงแม้ว่าจะมี SSR ออกมาก็ตาม เราก็เปิดสุ่มต่อไปนะครับ <laughs> อย่างนี้ก็มากับการ์ด skill เพื่อในกรณีที่เราพอใจหรือเราอยากจะเก็บ roll นั้นๆไว้ก่อนนะครับ เราก็สามารถบันทึกได้ โดยที่เรายังไม่ต้องยืนยันผล แล้วค่อยกลับมาเลือกในกรณีที่ไม่ได้ตัวละครที่เราต้องการจริงๆนะครับ เพราะว่าบางทีการเปิดหาพวก 2 SSR เนี่ยก็ค่อนข้างยากนะ <laughs> เพราะไม่งั้นเมื่อเราเปิดสุ่มหมดแล้ว เราต้องเลือกยืนยันผล ฉะนั้นในส่วนของการเปิดสุ่ม 20 ครั้งนี้นะครับอาจจะต้องเลือกให้ดีๆ ส่วนตู้การันตี SSR ครั้งแรกเนี่ยด้วยความที่ว่ามีจอมเวท10 คนใช่ไหมครับเขาจะหายไป 1 คน ฉะนั้นก็เปิดให้หาให้ได้เป็นพวกมาร์คโลตัสลาเดสหรือวิลเลียม ในกรณีที่เราเปิดตู้การสุ่ม 20 ครั้ง แบบเลือกตัวละครได้ตัวละครใดตัวหนึ่งใน 5 ตัวละครนี้แล้วก็มาเปิดตู้นี้ให้หาตัวละครที่ยังไม่มี อย่างเช่นถ้าเราได้โลตัสจากตู้อัญเชิญแบบเลือกก็ให้มาหามาร์คหรือดาเดสเพราะอันนี้เขาเป็นประเภท debuff อยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเราต้องการ support ก็ไปวิลเลียมได้เลยนะครับฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวละครที่เรามี ส่วนตัวละครในตู้แรกเลยอ่ะที่เขาให้เปิดสุ่ม อันนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเราจะได้จอมเวทคนไหนมา แล้วค่อยมาเปิดที่เหลือก็ได้ ถ้าแบบนั้นเราก็จะเล่นได้ยาวมากๆ ที่เหลือเราก็ไปเติมพวกแพ็คเดี๋ยวค่อยมาแนะนำอีกทีนึงแล้วกันนะครับและนี่นะครับก็คือการแนะนำ5อัศวินเวทมนต์ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด อยากได้ตัวไหนก่อนก็ไปเปิดหาตัวนั้น แต่แนะนำนะครับให้เปิดหาอันดับหนึ่งให้ได้ก่อนเลย ตัวแรกที่ผมแนะนำอ่ะโลตัสอ่ะเป็นตัวทีเด็ดคีย์หลักเพราะเล่นได้ยาวๆแน่นอน แต่ไม่ใช่ตัวละครอื่นไม่เก่งนะครับเก่งเหมือนกันหมด แต่จะเก่งคนละรูปแบบขึ้นอยู่กับระดับความง่ายความยากในแต่ละตัวละครนั้นๆ แต่ช่วงแรกถ้าเรามีตัวละคร debuff เราก็สามารถเอาไปจับคู่เข้าคู่กับพวกตัวละคร SR ตัวละครอื่นๆ ได้ เพราะว่าเขาก็สามารถอัปเกรดขึ้นสู่เลเวล100ได้เหมือนกัน ส่วนระบบอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งละกันนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้กับเกม Black Clover M Rise of the Wizard King ไปดาวน์โหลดเกมเพื่อมาเป็นหนึ่งในอัศวินเวทมนต์กันได้เลยนะครับทั้ง App Store และ Google Play ลิงก์ดาวน์โหลดผมใส่ไว้ที่ใต้ล่าง description เลยนะครับ ไปดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆนะครับผม part นี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปนะครับ